โซแล้ว อันนี้เข้าเมืองทองคำตะกร้าใช่ไหม
ใช่
แต่รายการที่ 8064 รถดำนาโซ
รถดำนา
เดี๋ยวเจอกันที่เมืองทองคำตะกร้า รถ คูโบต้าเวลสตาร์รุ่น มีลูกค้าได้หรือยังเนี่ย
3 4 5 6 แถว
รถดำนา6แถวคูโบต้า ซื้อไปเหมือนเอาไปทำเองเป็น ไม่เข้าใจเลย
เหลือคันเดียว
เหลือคันเดียวในลานของอะไรออปชั่นนะ
สนใจติดต่อมาเลยเมืองคองซื้อไปแล้ว
คันนี้เดี๋ยวจะไป เจอกันที่เมืองทองคำตะกร้าอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครนะคะ คูโบต้ารถดำนา6แถว ลูกค้าท่านใดสนใจ สั่งจองหรือ inbox ได้นะคะ